วัสดีค่ะทุกคนวันนี้โค้ชน้ำค้างนะคะ <laughs> มาในแบบค่อนข้างที่จะเป็นวิชาการนิดนึงนะคะ วันนี้อยู่เวรแต่พอดีว่าอากาศมันเย็นแล้วคนไข้ก็ก็มาเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้น้อยแต่ตอนนี้คนไข้หมดแล้วก็เลยจะมารีวิวแบ่งปันในเรื่องของการสอบ KKU-ALTS นะคะ ซึ่งย่อมาจาก Academic English Language Test เป็นการทดสอบภาษาอังกฤษที่เป็นรูปแบบของ Academic ทั้งหมดเลยนะคะ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น Academic ก็คือรูปแบบวิชาการเนาะซึ่งมีการที่มีคนทำรีวิวอะไรไว้ค่อนข้างน้อยมาก ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นไหมนะคะ ซึ่งถามว่าโค้ชน้ำค้างจะเอาข้อสอบมาบอกไหมก็คงไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเป็นแนว เป็นเรื่องของเอาแนวมาเพื่อที่จะให้แบ่งปันว่าลักษณะข้อสอบเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวในเรื่องของทำไมถึงได้ไปสอบที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็ต้องเดี๋ยวจะมารีวิวในรอบหน้านะคะ ซึ่งโค้ชน้ำค้างตอนนั้นว่าจะไปเรียนพยาบาลจิตเวชนะคะ ซึ่งเป็นของมมสก็เลยเปลี่ยนใจแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะไปเรียนในหลักสูตรของ Master of Nursing Science International Program นะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรปริญญาโทของพยาบาลนี่แหละ แต่ว่าเป็นของหลักสูตรนานาชาตินะคะ ซึ่งเพื่อนก็จะเป็นต่างชาติทั้งหมดเลยนะคะ คนไทยมีอยู่คนเดียวก็คือเรา แล้วเป็นเป็นคนแรกด้วยนะคะ อาจารย์บอก เดี๋ยวในเรื่องอื่นๆที่ทำไมถึงได้ไปเรียน เดี๋ยวจะมารีวิวต่างหาก แต่วันนี้เรามาเอาในเรื่องของเนื้อหา แล้วก็การไปสอบ KKU-ALTS เขาจะสอบเขาจะแบ่งเป็น ห้า band นะคะ คล้ายๆกับ IELTS Tofel นั่นแหละ แต่ว่าระดับคะแนนก็คือต่างกัน แล้วก็ข้อสอบก็มันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่านี้จะเป็นในเรื่องของวิชาการเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งคะแนนศูนย์ถึงยี่สิบเนี่ยนะคะ จะเป็นระดับที่หนึ่งนะคะ เป็น band หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเนี่ยจะเป็น band สอง สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบก็คือจะเป็น band สาม หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบ band สี่ แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยจะเป็น band ห้านะคะ ซึ่งสูงสุด ก็ในระดับปริญญาโทเนี่ยก็คือคุณจะต้องผ่าน band สามขึ้นไป แต่ว่าระดับ doctor degree นะคะ ก็ต้องผ่านระดับ band สี่ขึ้นไปนะคะ ในการเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งนะคะทีนี้การสอบเนี่ยจะมีแค่สอง part นะคะ ก็คือใน part reading กับ part writing แค่สอง part แค่นั้นนะคะ ในการทำข้อสอบ ซึ่งเขาจะเปิดรับสมัครแล้วก็สอบประมาณเดือนละหนึ่งครั้ง ก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าวันที่ไปสอบเนี่ยด้วยความชะล่าใจ คือเราคือเราไปดูรีวิวเพื่อนๆคนอื่นนะคะ แต่ไม่ได้เยอะนะคะ มีน้อยนิดมากเลย ก็บอกว่ามีข้อสอบใน part writing อ่าใน part reading เนี่ย มีทั้งหมดประมาณหก passage ประมาณนี้นะคะ แต่ร้อยคะแนนใช้เวลา สอง ชั่วโมง แล้วก็ค่อนข้างที่จะมากกว่าการไปสอบ IELTS อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งตัวเองก็ยังไม่เคยผ่านหรอกสนามสอบพวกนั้น ก็เลยชะล่าใจว่ายังไงเราก็คงจะทำทันแน่ๆ ทีนี้ก็เลย คือมัวแต่ใช้เวลากับการอ่านข้อสอบช่วงแรกๆเยอะไปหน่อยนะคะ ก็เลยทำให้มีข้อสอบที่เรา ทำไม่ทันก็เหลือเยอะพอสมควรนะคะ สอบผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือไปสอบมาแต่ว่าเพิ่งไปสอบมาเมื่อวานนี่เองหมาดๆเองนะคะ ก็ใน part ของ reading เดี๋ยวขอดูนิดนึงจดมานะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะตกหล่น ก็คือเฉพาะที่เราจำได้ก็ใน part reading จะมี ห้าถึงหก passage นะคะ รู้สึกว่าจะมี หก passage เนาะอ่านอ่านไม่หมด คือในการสอบ KKU-ALT เนี่ย ถ้าหมดเวลาก็คือเขาเก็บข้อสอบไปเลยนะคะ จะไม่ได้รอให้คุณว่าจะมาฝนมาอะไรพวกนี้นะคะ คือเขาเก็บไปเลยเนาะ ดังนั้นนะคะ ก็ต้องใช้ความรวดเร็วในการอ่าน ต้องอ่านแบบ skimming scanning อย่างที่อาจารย์ที่เขาเป็นที่เป็นติวเตอร์อะไรพวกนี้เกี่ยวกับภาษาทั้งหลายนะคะ ทีนี้ใน part reading นะคะ อันแรกที่จำได้จะเป็นเนื้อหาในเรื่องของระบบการใช้งานของห้องสมุด ในการใช้งานของห้องสมุดทุกวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ ไม่ใช่แค่มีหนังสือ มันจะมีโน้ตบุ๊ก ซีดี มีไฟล์ ที่เขาเรียกว่าเป็น item นะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของพวกนี้ ก็ไปดูในเรื่องของ vocabulary ในเรื่องของพวกนี้นะคะ ในเรื่องการยืมอุปกรณ์พวกนี้หรือว่าเป็นศัพท์ใหม่ๆของภาษาอังกฤษก็จะเป็นเนื้อหา จะถามว่า refer ถึงอะไร หรือว่าเนื้อหาของพวกนี้โดยส่วนมากนะคะ จะถามว่าเขาหมายถึงอะไร หรือว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรให้เราทราบในนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อันที่สองนะคะ ในจะเป็น passage ในเรื่องของนักเขียนนะคะ ที่เขาเขียนเกี่ยวกับ character ของตัวแสดงในนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีคำถามว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยหมายถึงอะไร แล้วก็จะถามว่า there ตัวนี้หมายถึงใคร หรือว่าหมายถึงบุคลิกของใคร หรือว่าเขาพูดถึงอะไร ซึ่งถ้าเรารู้ว่าเขาพูดถึงใคร พอเราอ่านจบมันก็จะมีประธานอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีการถามคำที่มันมีความหมายคล้ายกัน พยายามไปดูข้อมูลที่เป็น vocab ของในเรื่องที่วันนี้ที่เอามาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของนักเขียนพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของ character นักเขียนเนี่ยภาษาอังกฤษคือ novelist นะคะ ก็คือเราพอเราอ่านเราเห็นเราก็จะอ๋อ อันนี้คือเขาพูดถึงเรื่องนักเขียนที่เขาเขียนนวนิยายเขียนการ์ตูนเขียนอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะได้ทราบว่า เอ่อมันก็เป็นการอ่านที่ทำความเข้าใจนะคะ เป็นข้อสอบที่เดาไม่ได้เลย KKU-ALT เนี่ยเราจะไม่สามารถเดาได้เลย เพราะว่าจะต้องทำความเข้าใจเนื้อหาทั้งหมด ดังนั้นเราถึงต้องใช้ความเร็วในการอ่าน เพราะว่าต้องอ่านเพื่อจับใจความทั้งหมดก่อนเราถึงจะสามารถที่จะไปตอบคำถามได้ แต่ก็มีบางอย่างที่เขาถามว่าเอ่ออย่าง synonyms นะคะ ก็คือคำที่มันคล้ายกัน อย่างสมมุติว่าเอ่อคนรัก lover อย่างเงี้ย พอมาเป็น synonym ที่เขาใช้เขาก็จะไม่ใช้คำพวกนี้ก็จะใช้คำที่เป็น academic ซึ่งเช่นอ่า adoration adorable หรือว่าเอ่อไม่ใช่ adorable สิ พวกนี้มันจะเป็น adjective เนาะก็คือมันจะเป็นคำนามคำที่มันมีความหมายเหมือนกัน แต่เป็นคำถ้าเกิดว่าเราอ่านนิยายหรือว่าอ่านเนื้อหาอะไรก็จะเป็นเนื้อหาโดยทั่วทั่วไป แต่คำศัพท์ vocabulary เนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่เป็นวิชาการ ดังนั้นก็ไปดูคำที่มันเป็นคำศัพท์ที่มันคล้ายกันไว้ด้วยนะคะ ข้อข้อสอบค่อนข้างยากเนาะ ต่อมานะคะที่โค้ชน้ำค้างจำได้ก็คือ เป็นเรื่องของงานวิจัยในเรื่องของการ communication นะคะ ระหว่าง เอ่อ sender กับ receiver นะคะ การให้การใช้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลักษณะการ communicate การคุย การส่งความหมาย การสื่อสารอะไรพวกนี้ที่ทำไมคนถึง คือคนรับสารถึง misunderstand ก็คือ mistake ก็คือการที่เข้าใจผิดนะคะ อะไรประมาณนี้แหละ คือมันจะถาม คือมันต้องอ่านนะคะ ก็คือต้องอ่านทั้งหมดแล้วก็มาจับใจความ แล้วเขาก็จะถามคล้ายๆกันเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อีกอันนึงนะคะ ในเรื่องสิ่งที่น่าสนใจมากนะคะ นี่คือเรางงมากเลย พอมาอ่านแล้วงงเลย ก็เลยแชร์แบ่งปันกับอาจารย์ที่เป็น professor นะคะ ที่สอนอยู่มขเนาะว่าข้อสอบค่อนข้างยากอาจารย์ก็เลยแชร์ข้อมูลนี้มาให้นะคะ ซึ่งเราอ่านไม่ทันนี้เราไม่ได้ทำ เป็นเรื่องของ Foresight Model นะคะ ซึ่งเขาจะมีกรอบตารางมาให้เลยว่าเป็นเรื่องของลักษณะการสื่อสารเหมือนกันทำไมมขถึงออกข้อสอบในเรื่องของการสื่อสารหลายข้อจังอะไรประมาณนี้นะคะ Foresight Model หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Communication Square หรือว่า Four Ears Model นะคะ ซึ่งในเนื้อหาอันเนี้ยมันจะไม่ได้เป็น passage มาให้ แต่ว่าเขาจะเป็นกล่องหนึ่งมาให้เลย ก็จะมี message มี sender receiver นะคะ แล้วก็มีมันจะมีในหน้าต่างสี่ สี่อย่างเนี้ยนะคะ ที่เขาเรียกว่า Foresight มันก็จะมีในเรื่องของอันแรกเลยก็คือ message การสื่อสารข้อมูลที่สื่อสารออกไป self เอ่อ self revealing นะคะ แล้วก็มี relationship ระหว่าง sender กับ receiver แล้วก็ appeal นะคะ บอกตรงๆเลยเราไม่เคยอ่านงานวิจัยนี้ แต่ว่าถามคุณแอนดูนะคะ ก็คือเอ่อคุณสามีนะคะ เขาก็บอกว่ามันเป็นงานวิจัยที่ เเขาทำในอเมริกานะคะ เนี่ยแหละถึงเขาถึงเรียกว่า academic ก็คือจะถามในเรื่องของงานวิจัยซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเนาะ อันนี้ก็คือไปดูไว้นะคะในเรื่องของ Foresight Model แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้อมูลพวกนี้เราไปดูไว้หน่อยว่า Social Morbidity เนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับ wealth แล้วก็อะไรอีกนะคะ ไปดูในเรื่องนี้ Social Morbidity อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เขาทำงานวิจัยที่ค่อนข้างใหญ่มากในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศที่ ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็มีประชากรเยอะมาก แล้วก็ประชากรเนี่ยระดับการศึกษาระดับของเขาเรียกว่า income เศรษฐกิจฐานะทางครอบครัวอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะมากแล้วเขาเอ่อ social morbidity เนี่ยมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมันไปมีผลกระทบอะไรของคนใน แต่ละ generation บ้างอะไรพวกนี้นะคะ ก็แบ่งปันไว้ในเรื่องของ writing เท่านี้นะคะ ในเรื่องของ part reading นะคะ ทีนี้ part writing นะคะ อันนี้จำข้อความจำคำถามได้เลยนะคะ เขาถามมาว่า National University Entrance Examination should be abolished นะคะ ซึ่ง อุ้ยพอมาอ่าน แล้ว abolish คืออะไรวะ คือทั้งหมดเราก็ International University นะคะ แล้วก็ Entrance Examination ระบบการ entrance เข้าในมหาลัย ดัง ๆ มหาลัยระดับชาติเนี่ย should be abolished พอเราไปฟังอย่างนั้นก็เออ มันจะแปลว่าอะไรได้ก็คือเขาถามว่าควรจะ หยุดไหม คือเขาคล้ายๆกับอ่ามันเป็น synonym ของคำว่าหยุดนะคะ ควรจะหยุดไหมหรือว่าควรจะยกเลิกไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งให้เราเขียนเป็นรูปแบบของ Essay ก็คือการเรียงความภาษาอังกฤษนะคะ ก็ไปดูวิธีการเขียน Essay นะคะว่า มันมีรูปแบบยังไง structure นะคะของ Essay นี่มีอะไรบ้าง ใน part writing นี่นะคะ ให้เราหนึ่งชั่วโมง ทีนี้ เขาถามว่า National University Entrance Examination เนี่ย should be abolished ไหม ก็คือควรจะมีการยกเลิกไหม Do you agree or disagree แล้วก็ให้เราให้เหตุผลสนับสนุนว่าเราควร เราคิดว่ายังไง เรา agree ไหม เราเห็นด้วยไหม หรือว่าเราไม่เห็นด้วย เพราะอะไรนะคะ เป็นการเขียนในรูปแบบของ Essay ซึ่งนะคะใน IELTS Tofel นะคะ ใน part writing เนี่ย เขาจะมีการ เขียนข้อความวิชาการ หรือว่าการเขียน Essay พวกนี้นะคะ สอนอยู่ในนั้น ซึ่งยูทูบเบอร์ที่เขาทำไว้ ก็ค่อนข้างมีประโยชน์สามารถที่จะใช้ได้จริงนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยในเทคนิคการไปสอบครั้งนี้เนี่ย จากประสบการณ์ตรงที่เราได้รับก็คือ หนึ่ง เราต้องอ่านเร็ว เราต้องจับใจความได้เพราะข้อสอบไม่สามารถเดาได้นะคะ แล้วก็เราต้องรู้ vocabulary พอสมควรนะคะ ก็ไปดูไว้ เพราะว่าที่เราดูดูไว้เนี่ย มันจะมีทั้งเรื่องของ education ในเรื่องของระบบการ entrance เนี่ย แล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่า political หรือว่าเกี่ยวกับพวก environment อะไรพวกนี้นะคะ เอ่อเห็นน่าจะออกลักษณะประมาณนี้เนาะคล้ายๆกับ IELTS หรือว่า Tofel วันนี้นะคะต้องขออภัยหากขาดตกบกพร่องยังมีงานอะไรที่มันค้างค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ยังไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่ากลัวว่าจะลืมก็เลยเอามาจด แล้วก็เอามาแบ่งปันไว้ก่อนนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีก่อนนะคะ ขอลาไปก่อนเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็จะทำคลิปวิดีโอมาแชร์แบ่งปันในเรื่องอื่น หรือว่าใครมีคำถามก็ถามไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อาจจะสื่อสารได้ไม่หมดก็จะมาแบ่งปัน หรือว่าอาจจะมาตอบคำถามให้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ได้เข้ามาดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย